สวัสดีวันหยุดจ้า ทะเลโซนในเมืองก็จะประมาณนี้ วุ่นวายมาก รถก็ติด คนก็เยอะ ไม่มีที่จะจอดรถกันเลยทีเดียว คนเยอะมาก เบิ่งรถนะจ๊ะโอ้รถทะเลในเมือง วันหยุดพักผ่อนวันหยุดพักผ่อนแค่2 วัน ส่วนมากเขาไม่ค่อยจะออกไปนอกเมืองกันเขาก็จะทะเล เพราะปกติเดนมาร์กก็ทะเลรอบรอบเมืองอยู่แล้ว เขาก็เลือกที่จะอยู่ทะเลในตัวเมืองแทน ใครไม่มีเวลา รถมันก็จะติด คนก็จะเยอะ เออ จะได้ไปง่ายไหมเนี่ย
Varmaan corona
โอ้ย ไม่กลัวโคโรนากันเลยไง โอ้โห ฝรั่งออกมาอาบแดดยังกับมดเลย ตายตายตาย ดูรถสองข้างทาง ตาย ไม่มีที่จอดรถเหรอ ที่เห็นเป็นโซน อันตอเหลืองๆสีเหลืองๆนี่จ้ะนี่จะเป็นท่าเรือสำหรับจอดเรือสำราญ ประเทศฟินแลนด์เอยนอร์เวย์เอยถ้าจะมาเที่ยวประเทศเดนมาร์กเรือสำราญจะมาจอดตรงนี้ นี่ จะเป็นท่าเรือใหญ่สำหรับจอดเรือสำราญโดยเฉพาะ พอจอดเสร็จแล้วก็จะมีด้านหลังจะมีด้านหลังกำแพงนี้ก็จะมีร้านช้อปปิ้ง ขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึก ตั้งแต่มีโรคเข้ามาก็เรือก็หาย ลูกค้าก็หาย